คุณแม่ของเขา นะครับท่านวิรัตท่านทัศนียา ซึ่ง รู้จักกันมานานแล้ว สุดท้าย ท่านก็ใจอ่อน ก็เลยมอบ คุณทวิรัตน์รัตนเศรษฐ์มาให้เป็นผู้สมัครเพื่อให้เป็นผู้แทนของพี่น้องโนนสูงเฉลิมพระเกียรติและพิมายครับนะครับ น้องคลัง ชื่อก็เป็นมงคลนามอยู่แล้ว ชื่อคลังก็แปลว่า คลัง นะพอคลังมาเป็นผู้แทน พี่น้องก็จะได้มีคลังใหญ่ร่ำรวยกันทั่วหน้า นะครับ จริงๆผมก็ไม่ใช่คนอื่นไกลหรอก ผมก็มาใช้ชีวิตอยู่ที่ปากช่อง ยี่สิบกว่าปีแล้วเหมือนกัน นะครับ ก็ถือว่าเป็นคนโคราชได้นะ แล้วก่อนหน้านั้นผมก็อยู่กับท่านพลเอกชาติชาย ชุนหวัน นะครับเคยเป็นลูกน้องท่านสุวัสดิ์ลิปตพัลลภทำงานการเมืองเริ่มต้นมาด้วยกันเพราะฉะนั้นจังหวัดโคราชกับผม ไม่ใช่จังหวัดที่ไม่คุ้นเคยกัน แล้วก็ตั้งแต่นั้นมาเราก็มีผู้แทนโคราชมาตลอดยกเว้นที่โนนสูงนี่แหละ นะครับเที่ยวนี้ก็จะมาขอ ให้พ่อแม่พี่น้องได้ พิจารณา แต่ผมเชื่อว่าทุกท่านที่มาที่นี่ก็คงพิจารณาแล้ว แล้วก็คงตัดสินใจแล้วใช่ไหมครับ ว่าจะให้คลังทวิรัตน์รัตนเศรษฐ์ไปเป็นผู้แทนของท่านหลังวันที่แปดกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ครับ นะครับ พี่น้องที่อยู่แถวหลังเดินเข้ามาได้นะครับ แดดมันทำไมโดมมันสั้นไปหน่อย นะครับ ท่านลากเก้าอี้มานั่งตรงแถวกลางนี่เลยเดี๋ยวผมเดินอ้อมออกไปเองครับ นะครับ อ่า ขอความกรุณานะครับท่านครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวคลินิกยิงเลเซอร์จะรวยกันใหญ่นะครับ ผมเห็นใจเลยท่านต้องใช้ผ้า คลุมหน้าต้องใช้เสื้อแจ็คเก็ต